สำหรับราคาของ Ford Ranger Double Cab XLT คันนี้นะคะ เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนสบายๆมากเลยอยู่ที่ เก้าพัน บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองกันอีกแล้วนะคะ เนยพามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นตัว Ford Ranger Double Cab คันนี้เลย รุ่น XLT ปี สองพันสิบแปด คันนี้รถสวยมากค่ะ เดี๋ยวเนยพาชมตัวรถก่อนเลย เริ่มจากด้านหน้า ด้านหน้าตัวรถของ Ford Ranger คันนี้มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นชุดแต่งเงินโครเมียมแบบสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวโลโก้ Ford แบบ ทรี ดี นูนออกมาเป็นสามมิติแบบนี้ด้านหน้าเลย สวยมาก แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟ Ford Ranger เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นชุดโคมเดียวกันค่ะ จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในชุดโคมเดียวกันหมดเลย โคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วย แล้วก็มีตัดหมอกคู่หน้าให้ค่ะ สีสวยมากคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ไม่เหมือนใครเลย ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กแต่ง Ford Ranger เขาจะเน้นเป็นแม็กแม็กเล็กแล้วก็ยางหน้าใหญ่ แม็กแต่งตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบหก ค่ะ สวยๆ เหมาะสำหรับสายลุยสายแคมปิ้งนี่ได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อมีแต่งมาให้ด้วยครบทั้งสี่ซุ้มเลย กระจกมองข้างตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถ ก็จะมีการตกแต่งลวดลายของตัวสติกเกอร์ให้สวยงามมาก บันไดข้างมีมาให้แล้วก็ชุดคิ้วกันสาดก็ติดมาครบเลยค่ะ สวยมากตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อด้านหลังตัวรถกันบ้างค่ะ สำหรับด้านหลังตัวรถ Ford Ranger คันนี้ตัว XLT นี่เลยก็จะมีโลโก้มาให้ติดมา แล้วก็มีชุดแต่งนิดหน่อยนะคะสำหรับตัวมือจับฝาหลังมี Kevlar ติดมาด้วย แล้วก็โลโก้ Ranger มีคิ้วขอบไฟนี่เป็นไง เพิ่มความเท่ก็คือตัดดำมาให้ด้วยนะคะ มี roll bar หลังอีกต่างหาก แล้วก็มีใส่ปลายท่อเล็กน้อย บอกเลยคันนี้ครบจบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วรถสวยมาก เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างตัวรถกันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์และโครงสร้างตัวรถของ Ford Ranger คันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเนยให้ดูจากฝากระโปรงหน้าก่อนเลย นี่ตัวนี้จะมีโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้ ก็ช่วยในเรื่องของการเปิดปิดนะคะ ทุ่นแรงตัวนี้เป็นโช้คฝาสูบแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ประหยัดน้ำมันเกียร์หกสปีด ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ เพราะว่าตัวรถเรารับประกันซื้อคืนแน่นอนค่ะ ถ้าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่ไม่แท้ ระบุในสัญญาชัดเจนดูได้จากน็อตยึดต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มข้างน็อตฝากระโปรง ตัวนี้เดิมทุกจุดไม่มีขยับและไม่มีรอยประแจจับนะคะ ในส่วนของการดูแลหลังการขายเรายังรับประกันค่ะ ซ่อมศูนย์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล เครื่องยนต์ เกียร์เบรกและกล่อง อี ซี ยู สามารถเข้าศูนย์ฟอร์ดได้ทั่วประเทศเลย ตรงนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายดูแลกันยาวๆ เดี๋ยวเราไปต่อด้านในตัวรถกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนยก็นั่งกันอยู่ที่ด้านในตัวรถของ Ford Ranger สี่ ประตูคันนี้นะคะ บอกเลยว่าข้างในสวยแล้วก็ใหม่มาก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าพวงมาลัยก่อนเลย ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายบลูทูธ ฟังก์ชันที่ลิงก์กับเครื่องเสียง แล้วก็รวมไปถึงตัวนี้มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเอง ถัดมาเลยค่ะในส่วนของตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องเล่นเครื่องเสียงมาให้ครบ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ ต่อได้หมดเลย มีจอมอนิเตอร์ให้ด้วยขนาดเล็กอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ส่วนตัวระบบแอร์ ระบบแอร์ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์แบบออโต้ สามารถปรับได้นะคะ ช่องเสียบไฟมีให้ด้านล่าง ช่องเสียบไฟมีให้ สอง พอร์ตเลย ในส่วนช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆ ก็จะอยู่ด้านล่างขยับลงไปอีกนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของเกียร์คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ หก สปีดเลยค่ะ แล้วก็ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมด สภาพสวยแล้วก็ใหม่มาก เดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังห้องโดยสารกันค่ะ ค่ะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนี่เลยตอนนี้เนยนั่งอยู่มันกว้างมากๆค่ะ ทุกคนบอกเลย เหมาะสำหรับทั้งรถครอบครัวหรือว่ารถซื้อไว้ใช้งานนะคะ ตัวนี้เบาะกว้างนั่งสบายมีที่วางแขนด้วยตัวนี้ นี่ดึงมาแบบนี้ปึก อุ้ยอ่าประมาณนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เดินทางไปต่างจังหวัดก็สบายๆเลยประหยัดน้ำมันกว้างน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเนยขออนุญาตไปสรุปราคาให้ด้านหน้าตัวรถค่ะ สำหรับราคาของ Ford Ranger Double Cab XLT คันนี้นะคะ ของเราขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนสบายๆมากเลยอยู่ที่ เก้าพัน บาท ได้รถ สี่ ประตู แล้วก็ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด ไว้ใช้งานเลยนะคะคันนี้ ใครที่สนใจสามารถโทรหาเนยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ หรือคอมเมนต์เบอร์โทรไว้ก็ได้เดี๋ยวเนยติดต่อแนะนำข้อมูลให้ ของเรานะคะ ตี๋รถสวยจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้ายังไงสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อนมีรถสวยๆเข้าใหม่ยังไงเดี๋ยวพามาติดตามชมกันเช่นเคยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พนักงานรับเงินสดก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้
ภาระเยอะก็สามารถออกรถได้ที่ตี๋รถสวยนะคะ